ทะทรงเป็นพระมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ทะทรงเป็นหลักชัยอันสูงค่า ทะทรงเป็นร่มโพไซในนภา ทะทรงเป็นพระราชาของข้าไทย เป็นหยาดฝนชโลมใจไทยทั่วถิ่น เป็นเหมือนน้ำที่หลั่งรินให้กินใช้ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ปัดเป่าภัย ขอเกิดในใต้พระบาททุกชาติกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าประธานสภาเทศบาล พร้อมรองประธานสภาเทศบาล และสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด